เติมรอยยิ้มให้กันด้วยเสื้อ I'm Noob Christmas มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Wipe On เท่านั้น ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานั้นเราจะโชคดีหรือไม่โชคดี มันไม่ได้การันตีอะไรในวันนี้เลย เพราะว่าวันนี้อาวุธที่มาใหม่ในเกมนี้ Zombie Hunty ใช่ไหมจำชื่อเกมไม่ได้ Hunty Zombie เรียกผิด เป็นอาวุธที่อยู่ในขั้นไม่ใช่ Mythic ไม่ใช่ Divine แต่เป็น Celestial 0.02% จากปกติ 0.1 แต่ตอนนี้มาเป็น 0.02 อันนี้คือแบบ normal odds เป็นเปอร์เซ็นต์ปกติ ถ้าเกิดเป็น lucky odds 0.5% แน่นอนครับผ้าปิดตาอันนี้นึกถึงคนแรกนั่นก็คือโกโจแน่นอน มีอยู่ 8 spin ที่ยังค้างอยู่ spin เลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เกือบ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 ไปแล้วเกือบไปเกือบ <laughs> เราต้องเลือกช่องที่ยังไม่มีอาวุธก่อนปลดล็อกช่อง 299 มาถึงพี่ก็ต้องให้ปลดล็อกช่องก่อนเลย เพราะว่าอันอื่นคือเป็นของที่ของใช้ดีๆนะฮะอ๋อมันมีอันนี้ด้วย Divine อันเก่าเป็น Wizard ที่เหลือมีหมดแล้วชูโกสสปิโนเบลดมีแล้ว Wizard ยังไม่มี แล้วก็แน่นอนฮะ Celestial นะครับ Blindfold นะครับ เป็นผ้าปิดตานะครับ Lucky Spin โอ้กีตาร์เนี่ยมาก่อนเลยเห็นไหมใช่ไหมกีตาร์ใช่ไหมใช่ คือจะมาก่อนเลย ขวานครับผม ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ตรงนั้น ถ้าอย่างนั้น เรากดตรงนี้เลย กีตาร์ครับผมอ๋อ Pure Hand ใช่ไหมใช่ไหม Pure Hand Hand Fan เหรอ Hand Fan ระดับอะไร Hand Fan ระดับ Mythic Mythic อันใหม่ เก็บไว้ดีไหม Mythic หาไม่ยากอ่ะ เดี๋ยวก็มา แต่เก็บไว้ก็ได้นะ อันนี้ได้เป็น crawl crawl ได้เป็นอะไรเนี่ย Pure Hand Pure Hand Pure Hand กีตาร์โอเค เรามาดูข้างนอกก่อนเพราะว่าที่ร้านค้ามักจะมีเป็นแพ็ค exclusive โอ้เยอะมาก ซื้อได้ไหมเนี่ย อันนี้คือได้ Lucky Spin 7 อันในราคา 149 Robux แน่นอน มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเมื่อกี้ล่างสุด Great Sword แล้ว อันนี้กรรไกร149 ได้7 spin เป็น 14 14 spin ได้ perk ด้วย Lucky Perk 7 4 28 28 spin นะฮะ Zombie Claw แล้วคาตานะ คือมีทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ยคาตานะชู Pure Hand โอ้โห เยอะมาก <laughs> แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน มาสุ่มก่อน 35 spin โอเคครับ เปลี่ยนที่กีตาร์ใช่แล้วกีตาร์ขวาน อันนี้อะไรค้อนเหรอ hammer hammer อยู่ไหน hammer hammer คือระดับไหน hammer hammer sledgehammer เป็น legendary เราเปิด celestial ไว้ อันนี้ celestial อันนี้เลื่อยครับเลื่อย เลื่อย เลื่อยอยู่ไหนนะ เลื่อย legendary ใช่ไหม chainsaw ใช่ legendary ไม่เอา อันนี้ Pure Hand Crawl crawl ค้อน ขวาน ดาบคาตานะ คาตานะ คาตานะ ลบสี่ลบ มีแล้ว กีตาร์ไป ดูเอากันไป ดูเอากันไป กีตาร์ไป เลื่อยไป ค้อนไป กีตาร์อีกแล้ว กีตาร์มาบ่อยมาก ดูเอากัน 16 spin 15 spin ขวานปืนค้อน ขวานปืนค้อนกรงเล็บ Pure Hand ปืน Pure Hand ค้อน <laughs> 35 spin ไปแล้วนะ Pure Hand รัวๆเลย ขวาน รัวครอล ค้อน โกโจ โกโจจงมา อ่ะไปซื้อต่อเมื่อกี้ เบสบอล นี่ไง ผ้าปิดตาโกโจ 299 เลยเหรอ ให้ 15 อัน Pure Hand นี่ Pure Hand นี่คือ skin <laughs> skin มือ <laughs> เป็นมือจริงๆ มือเปล่าๆเลย Pure Hand มีอีกไหมคาตานะ ซื้อไปแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้ เราได้มากี่ spin 78 spin โว้วเอาละมา ผ้าปิดตา 0.5% Celestial มาแน่นอน มาแน่นอน อยู่ในนี้แน่นอน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม เราไม่ต้องไปซื้อ spin เพิ่มเลย เพราะว่าอยู่ในนี้แน่ๆ <laughs> ผมมั่นใจ กรรไกรโอ้ ต้องลบ ต้องลบ เสียดายเหมือนกัน แต่มีอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ขวาน ดีวายนี่เพิ่งจะออกใช่ไหมเนี่ย เออ ใช่ ดีวายเพิ่งจะออก <laughs> แล้ว Celestial นี่คือ 0.5% ขวานรัวๆเลยเฮ้ย อะไรเนี่ย เออ เหลือ 60 แล้ว ขวานมาอีกแล้ว อือฮึ โอ้โห ผ้าปิดตา ผ้าปิดตา ผ้าปิดตาพี่โกโจ คุณพี่โกโจครับ ผ้าปิดตาครับผม ผ้าปิดตาหน่อยครับ โอ้โห Hand fan ลบครับลบ โอ้ Ghost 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 มีแล้ว Ghost มีแล้ว ลบ อันนี้ Great Sword Great Sword มีแล้ว มารัวๆแล้ว เริ่มมา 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 กลับมาที่ขวานอีก <laughs> เฮ้ย อย่าให้มันต้องหมดไป โอ้โห lucky spin นะเนี่ย มัน 0.5% เอง มันไม่น่าจะยากขนาดนั้นผ้าปิดตา ปิดตามาเลย ผ้าปิดตามาสิ โกโจ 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 โกโจมาเถอะ จะหมดแล้วเนี่ย โกโจครับ โกโจครับ โอ้ โอ้โห Pure Hand มาบ่อยรอบนี้ Pure Hand กับอะไรนะขวานใช่ไหม มาบ่อยมาก โกโจครับ โกโจครับ โอ้ยดีวายออกน้อยมากเลยอะ ออกอยู่กลุ่มนึงแล้วก็หายไปเลยมาดีวาย โกโจ หมดแล้ว <laughs> normal spin ไป normal spin มีอยู่3 spin เบสบอลมันต้อง normal spin ถึงจะได้ของพวกนี้ใช่ไหมโอเกรสซอสเลยนะ โอ้โหแล้วถ้าเกิด spin ปกติตอนนี้ราคา 1,599 Robux ได้20 spin นะฮะก็คือ 3,200 Robux ได้40 spin อีก40 spin คือไม่มั่นใจเลยว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> มันยากเหลือเกิน มาเถอะ โกโจมาเถอะ โกโจของน้องมาเถอะ พี่ขอร้อง มาเถอะนะ โอ้โห ละลายอีกแล้ว ละลายอีกแล้วครับผม อือฮึ Pure Hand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  <laughs> Celestial 0.5% 0.5% อ๋อรองเท้าตกใจเห็นเปลี่ยนท่ายืน Shoes มีแล้ว Shoes มีแล้ว ขวาน Ghost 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 ครับ โกโจครับโกโจ โกโจจะไปสู้ซอมบี้ครับ ด่วนๆเลย โอ้โหสมอ สมอ สมอก็เคยได้แล้วทิ้งไปเลย อือฮึ อือฮึ เข้ามาเล่นไหมไม่เคยเข้ามาเล่นเข้ามาสุ่ม <laughs> สุ่มแล้วทดสอบเสร็จก็ไป แต่อยากเห็นโกโจไปลุยกับซอมบี้ พี่จัดมาหน่อยแล้วพี่ โกโจ สู้ซอมบี้ สู้ซอมบี้หน่อย โอ้ไม่ โอ้ 0.5% เองอะมันน่าจะได้ไง โอ้ย มัน100กว่าแล้วนะ จะ200แล้วใช่ไหมเนี่ย200 spin กับ 0.5% มัน ไม่น่าจะยากขนาดนั้น แบบอื่นนี่คือ 0.01 เลยนะ นี่มัน lucky spin นะเนี่ย lucky หมายความว่ามันต้องโชคดี โชคดีเรื่อยมา3อันต่อกัน Pure Hand ก็มาบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็ขวานบ้าง Pure Hand บ้าง โกโจอยู่ไหน โกโจไปซ่อนอยู่ตรงไหน โกโจ โอ้โหละลายละลายจริงๆฮะ เหมือนเอา Robux ไปละลายแบบ Great Sword โอ้ย โกโจ โกโจ Celestial Celestial มันจะมีแบบแอนิเมชันไหมแอนิเมชันแบบตื่นตาตื่นใจ ว่าเราได้ของหายากที่สุด ที่เกมนี้มีมา แต่มันจะมาไหม มันหายากขนาดนั้น หายากเหลือเกิน หายากมาก ขวานอีกแล้ว โอ้ โกโจเหรอครับพี่โกโจ โอ้ my god โอ้ Celestial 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 มาเถอะ ขอร้องละ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆ โกโจ โกโจ มาเถอะครับ มาเถอะครับ <laughs> โอ้ยโกสตกใจหมดนึกว่าเปลี่ยนท่า ท่าโกโจจะเป็นยังไง ใช้ลูกบอล2ลูกใช่ไหม หรือเปล่า จะยืนแบบไหน แต่ที่แน่ๆผ้าต้องปิดตา ผ้าปิดตาเมื่อไหร่นั่นคือโกโจ13 spin 12 spin โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน เจ็บปวดรวดร้าวจริงๆทำไมกันถึงเป็นอย่างนี้หมดเกลี้ยง บักโบบักหมดเกลี้ยง ไม่เหลือ อะไรแล้วหมดจริง ตังหมดของแท้หมด เขาก็บอกให้ไปเติมด้วยนะ <laughs> ไม่ ในระหว่างนี้ก็ขออนุญาต ขายเสื้อกันนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> อันนี้แล้วกันยืนท่าสวยๆ เสื้อ I'm Noob Christmas นะครับคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ เติมรอยยิ้มให้กันด้วยเสื้อ I'm Noob Christmas นะครับมีวางจำหน่ายที่ร้าน Vibe On เท่านั้นนะครับตอนนี้จะเป็นแบบ Pre-order นะฮะคือจัดส่งตามปกตินะครับแต่ว่าตามลำดับเพราะว่าติดน้ำท่วมมานะฮะตอนนี้เพิ่งจะเริ่มผลิตได้ปกติแล้วก็เริ่มจัดส่งกันแล้วนะครับยังไงก็อดทนรอนิดนึงนะฮะ ก็ไปเปิดกันต่อครับผม นะครับอีกสัก40สปินแล้วกัน โกโจจงมา ผ้าปิดตา ผ้าปิดตา มาเถอะ อย่าให้นานกว่านี้เลย มันท้อแล้ว <laughs> โกโจ โกโจอยู่ไหน รีบมาได้ไหม อยากเห็นโกโจ โอ้โห ละลายแบบละลายจริงๆละลายมากๆละลายสุดๆ <laughs> โอ้โหคาตานะ คาตานะรองเท้าต่อเนื่องกันเลยโอ้โหแต่ว่าโกโจไม่มา โอ้โห Spinal Blade 3อย่างมิ Divine หมดเลยฮะ Divine แบบต่อเนื่องกัน3อันแต่ว่าไม่เป็นพลังของ Celestial ทำไมไม่มาเป็น Celestial อันเดียวไปเลย รวมมาเลยอันเดียว Celestial ดูครับดูครับ โอ้ โอ้โห มารัวๆเลย Divine หรือ Mythic นะเมื่อกี้ไม่รู้แหละ สุดท้ายจริงๆแล้ว ไม่ไหวฮะมันเปลืองมาก มาเถอะนะ พี่โก พี่โจ มาเถอะ ผ้าปิดตาจงมา จงปิดตามา ปิดตามหานิยม ปิดมาเลย ปิดมาเถอะดวงตา นี่อะไรอ่ะ อ๋อวิสาด วิสาดครับ ว้าวได้วิสาดมาอันนึง ล็อกไว้เลยอันนี้วิสาดอย่างนั้น hand fan นี่คือ mythic ใช่ไหม เอาวิสาดเก็บไว้ hand fan ไป ขี้เกียจเปิดช่องเพิ่มแล้วเปลือง แล้วโกโจล่ะ โกโจ โกโจ อาจารย์ครับ มาเถอะครับ ทำไม 0.5 มันยากเย็นอย่างงี้ โอ้ มันเริ่มฝืด <laughs> มันเริ่มฝืด เริ่มตึง เริ่มเครียด มันโอ้โห หมดไปเยอะมาก แต่ไม่ได้อะไรมาเลย โอ้ย โกส อันสุดท้าย <sighs> อ่ะ สุดท้ายจริงๆ ผ้าปิดตา Celestial Celestial โอ้ย กรรไกร 0.5% โอ้ รองเท้า โอ้โห มารัวๆ Divine Mythic นี่มารัวๆ แต่ว่า Celestial Celestial โอ้ มาเถอะ มาเถอะ มาเถอะนะ มาเถอะนะ อันสุดท้าย เหนื่อย <laughs> สุดท้ายของจริงแล้ว มาเถอะ โอ้ย เปลืองมาก 20,000 Robux 400-500 สปินได้มั้ง ไม่ได้นับ แต่เยอะมาก กับผ้าปิดตา ผ้าปิดตาเปิดมา เปิดมาให้เห็นว่าอยู่ตรงนี้ ผ้าปิดตา ผ้าปิดตา ปิดตาฉันหน่อย ปิดตาหน่อยได้ไหม ผ้าปิดตามานิดนึง ไม่อยากให้ใครเห็นตาหวานๆ ดวงตาคู่นั้น <laughs> ละลายจริงๆครับผม สุดท้าย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ